สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องของ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ นะครับ ว่าด้วยเรื่อง เอ่อ การสัมผัสนะครับสิ่งที่ เอ่อ สิ่งที่เป็นปัญญาทางจิต สิ่งที่เป็นปัญญาทางจิต สิ่งที่ เอ่อมากกว่าจิตใต้สำนึก วันนี้มาพบกันนะครับตรงกับวัน พุธที่สิบห้ากรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมได้ไป ทำความเข้าใจนะครับเรื่องของ เอ่อศาสตร์เร้นลับทางธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์นะครับเขายอมรับนะครับ ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งนะฮะทางวิทยาศาสตร์ เป็นสาขาหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ มีชื่อว่าปรจิตวิทยานะครับปรจิตวิทยา นะครับ เป็นเรื่องที่คนต่างชาตินะฮะ ทางยุโรปนะครับอเมริกานะครับเขาสนใจ นะครับทางพระพุทธศาสนานะครับเรียกว่าอภิญญานะครับอภิญญา
อ่า
คุยได้เลยครับ
ครับอาจารย์อาจารย์ครับตอนช่วงนี้คือปฏิบัติแล้วจิตเบิกบานครับแต่ว่า รู้สึก ลอยๆไม่ค่อยมีสติอย่างเงี้ยครับ
โอเคฮะ หลับตาเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอาการนะครับรู้แล้ว ปฏิบัติมีความสุขแต่เหมือนลอยๆนะครับอ่านี่คือมาถามเรื่องปฏิบัติเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับที่ชอบปฏิบัติคุณผู้ชมที่ป่วยไข้คุณผู้ชมที่มีปัญหาทางจิตนะฮะมีทางระบบประสาท ระบบสมอง แล้วก็มีความทุกข์ย้ำๆซ้ำๆป่วยซึมเศร้า ไบโพล่านะครับโรคกลัวทั้งหลายนะครับ การเข้ามาตรงนี้ครับมันสามารถบำบัดได้ และเกิดภาวะการแปลเปลี่ยนได้โดยอัตโนมัติแม้ไม่โทรเข้ามาก็ตามนะครับเพราะอาจารย์มีพลังงานเหลือเฟือมากมายฮะไม่มีวันหมดนะฮะที่จะเข้าไปแก้จิตของทุกคนในขณะที่ ชมอยู่นี้นะครับมันเกิดการแปลเปลี่ยนอย่างอัศจรรย์นะครับเพราะเราไม่ได้คุยเรื่องของความรู้แต่เราคุยเรื่องปัญญาทางจิต เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการ how to อ่ะมันทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงเลยครับไม่ใช่ได้แค่ความรู้กลับไปนะครับเพราะผมไม่ได้คุยเรื่องปัญญาความรู้แต่คุยเรื่องที่มันตรงกับจิตของคุณผู้ชมและจิตมันเข้าไปทำปฏิกิริยาจนหาย และเปลี่ยนแปลงได้เลยโดยไม่ต้องรอคอย นั่นแสดงว่าการทำแบบนี้ มันทำให้ได้ผลในขณะชมไลฟ์เลยนะครับไม่ได้อ๋อได้ความรู้แล้วเอาไปแก้โน่นแก้นี่ไม่ต้อง ให้มันสลายตอนนี้เลยมันคือพลังงานลบเอาพลังงานบวกใส่แล้วคลายเลยพลังบวกคือบวกคืออะไรคือพลังงานที่ถูกต้องถูกต้องคืออะไรครับมันเยอะแยะมากมายครับที่สอนมา แปดเก้า ปีนะครับ เจ็ดแปด ปีนั่นนะครับมันเข้าไปแตะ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 และแค่เราคิดถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงเคสนี้ครับเกิดมาจากการเสพความสุขทางการปฏิบัติแต่ไม่รู้ ไม่มีธรรมะ ไม่มีการเข้าถึงสาระแห่งธรรมะว่ามันทำอะไรอยู่ มันได้แค่ สงบนะครับสงบแบบ แบบสมถะแต่ไม่พิจารณาธรรมะ ไม่มีธรรมานุปัสสนาจึงเกิดการลอยๆและไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ตัวเองเป็น จึงจึงไม่รู้ว่าสุขมันคืออะไร มันเบิกบานดีครับแต่พอถึงเวลาที่จะทำเข้าใจมันลอยๆนั่นแสดงว่าเราไม่ได้จับ แก่นแท้ของปัญญาเข้ามาพิจารณาหลักธรรมใดๆเลยในขณะปฏิบัตินะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องบอกว่าให้พิจารณาหลักธรรมนะครับให้พิจารณา ไตรลักษณ์นะครับให้พิจารณาเรื่องของกตัญญูกตเวทิตาพิจารณาเรื่องของ เอ่อ การ หลักธรรม ต่างๆนะครับที่เราควรจะเอามาใส่ใจเอามาทำให้เกิดปัญญานะครับเรื่องของหลักธรรมเช่นเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบเรื่องของมรรคแปดนะครับเรื่องของ เอ่อมัชฌิมปฏิปทานี่ครับเอามาทำเข้าใจเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะโล่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาสักครู่นะครับ มันโล่งแล้วคนที่หาวนอนนะครับมันเหมือนกับกำลังรีเซ็ตนะครับ ให้มันง่วงให้มันหลับไปเลยนะครับเดี๋ยวตื่นขึ้นมาเป็นคนอีกคนเลยครับเพราะว่าเราต้องการคุยกับจิตที่มันอยู่ข้างในไม่ได้ข้างนอกเพราะฉะนั้นคนข้างนอกหลับดีสุดนะฮะหลับเลยครับแต่เดี๋ยวคนข้างในหรือว่าจิตตัวเก่ามันจะคุยกับอาจารย์เองนะครับ อ่าเธอรู้สึกไงตอนนี้ฮะ
รู้สึกเอ่อ เฉยเฉยเฉยครับอาจารย์แต่ว่าก็มีแบบแน่นๆที่หน้าอก
คือมีความเชื่อว่าการนั่งสมาธิคือทำให้จิตสงบ แต่เขาไม่รู้ว่าการพิจารณาหลักธรรมนั้นนะครับ ก็คือวิปัสสนา นะครับการวิปัสสนากรรมฐานการการทำวิปัสสนามันมันจะเป็นการพิจารณาหลักธรรม ไปด้วยครับไม่ใช่เรื่อยๆลอยๆนะครับเรื่อยๆลอยๆคือการสงบแต่ไม่มีการเข้าใจในหลักธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจใน ในสิ่งที่ตัวเอง ต้องเข้าถึงด้วยทางปัญญาที่เป็นเรื่องของหลักธรรมสักข้อหนึ่ง นะพิจารณา อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ใช่นั่งเพื่อต้องการความเงียบหรือต้องการการให้จิต ที่มัน <coughs> ขอโทษนะ ให้จิตมันนิ่งๆว่างๆตรงนี้ถือว่าไม่ไม่ผ่านมันได้แค่ สมถะมันไม่ได้เข้าสู่วิปัสสนา นะครับถ้าว่างๆแล้วมันจะลอยได้เพราะไม่ไม่ไม่ได้กำกับด้วยหลักธรรม งั้นต่อไปนี้ทุกๆการนั่งเราต้องต้องมีหลักธรรมสอนตัวเองให้เกิดภาวะ อยู่กับเหตุผลทางปัญญาที่เป็นหลักธรรมชาติอาจจะพิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณามรณสติพิจารณาเรื่องของมรรคแปดแต่ละข้อ นะครับได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกไงครับเขาเขาคิดว่าการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละคือสิ่งที่ใช่ แต่ความจริงแล้วมันก็เข้าเข้าใจอ่ะต้องเข้าใจหลักธรรมอ่ะพอเข้าใจปุ๊บมันถึงจะว่างไม่ใช่อยู่บอกว่าไม่ไม่ยอมที่จะพิจารณาแล้วบอกว่าว่างเลย นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปสอนซื้อเด็กเด็กก็ไม่อยากจะอ่านหนังสือแล้วก็สำเร็จแล้วรู้แล้ว เขาก็ไม่อยากฟังเขาก็นั่งลอยลอยเราก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจเขาก็ไม่ยอมเข้าใจ นะครับเหมือนเขาก็นั่งลอยๆได้ครับ งั้นเราก็ต้องใส่ใส่ข้อมูลใส่ธรรมะหรือใส่วิชาการตลอดเลยไม่เห็นนะครับเวลาเราสอนหนังสือเนี่ยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับฟังอาจารย์แล้วรู้สึกสงบ ปล่อยวางเมตตา เหมือนจะหลับปล่อยไว้นะครับมันกำลังละเอียดนะครับจิตมันสบายครับมันมีความสุขฮะ พลังงานของ ผมเนี่ยครับมันจะไปแตะนะครับตัวที่เป็นตัวลบ ในจิตของพวกท่านนะครับ แล้วมันจะเบาสบายนะครับ เพราะว่าจิตว่างจากอกุศลนะครับ ในฉากหนึ่งหนึ่งและเบาสบาย หลับตาไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะเห็นความสบายอยู่ข้างในฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันถูกลบ พลังงานลบนะครับที่ไม่ถูกต้อง ที่เราเคยสะสมมาจากอดีตชาติมันหลุดออกไป นะครับจิตมันมาทางจิตเราก็ต้องส่งกระแสจิตนะครับ มันเราไม่ต้องใช้อะไรครับเหมือนเราส่งบลูทูธกันนะ เหมือนกับเรามี WiFi อ่ะไม่ได้เห็นหรอกครับแค่เปิดสัญญาเปิดรหัสปุ๊บมันก็ใช้ได้เลยครับเหมือนกันฮะมันง่ายมากกว่านั้นอีกครับ เพราะฉะนั้นผู้เข้าใจเรื่องปรสิตปรจิตวิทยาเนี่ยครับพลังงานในธรรมชาติเนี่ยครับ คือสิ่งที่เราก็ทำกันมานานแล้วครับ และมันก็ เห็นผลนะฮะว่าการแค่เข้ามาในไลฟ์สดนี้สามารถสงบ ปล่อยวางว่างได้ <coughs> เดี๋ยวนะ รู้สึกไงฮะตอนนี้ครับอยู่ในสายครับ
มัน นิ่งๆแต่มันไม่โล่งอะ
มันเถียงด้วยไหมฮะมันรู้สึกมันรู้สึกมันไม่เห็นด้วยไหม ลองดีดูดีๆนะครับ
อ๋อ เอ่อ มันเหมือนกับว่า มันมันไม่เชิงเถียงนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับ นิ่งแล้วก็ จะบอกคือคือเหมือนกับว่า ก็ ก็พิจารณานะ เออก็ไม่ไม่ใช่เหมือนเราพิจารณาเหมือนกับว่า เอ่อพอปฏิบัติไปแล้ว มันก็หลุดของมัน เองแล้วมันก็เลยเบิกบานอย่างเงี้ยครับ แต่ แต่มันเหมือนเราไม่มีสติอย่างเงี้ย ผมจะบอก
โอเคฮะไปดู ไปดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ มันจะมี เพียรนะเขาเรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดนะไปดูโพชฌงค์เจ็ดนะ ไปดูโพชฌงค์เจ็ดนะครับ ไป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 พิจารณาโพชฌงค์เจ็ดนะเธอไปพิจารณาตัวเนี้ย โพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดนะนะ ไปดูโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ด มันมี ธร <coughs> รมทั้งหมดเจ็ดชุด อันแรกนะครับก็คือมหาสติปัฏฐานสี่ อันที่สองนะครับอิทธิบาทสี่ นะครับ แล้วก็สัมมัปปธานสี่ พละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็มรรคแปด ทั้งหมดเนี่ยมันมีสามสิบเจ็ดข้อตรงนี้คือ นี่คือพิจารณาธรรมะข้อนี้ครับที่เราไม่เคยพิจารณาเพราะจึงไม่ไม่สำเร็จมันได้แค่รู้สึกสุข ที่เป็นลักษณะเบิกบานแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง โอเคแล้วอะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับ พอพูดถึงโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดเขารู้สึกไงตอนเนี้ย
รู้สึก อ่าสักครู่นะครับ
อิทธิมหาสติปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่สัมมาปัฏฐานสี่ นะครับพละ ห้าอินทรีย์ห้า โพชฌงค์เจ็ดแล้วก็มรรคแปด นะขอให้จิตได้ ไปทางว่าใจนะครับเราดูเหมือนว่าอยากสำเร็จโดยไม่ได้อยากจะฝึกอยากสำเร็จแต่ไม่อยากรับรู้ปริยัติไม่อยากรับรู้ข้อมูล นะครับ เราอยากสำเร็จแบบง่ายๆอยากทำอะไรง่ายๆนะครับแต่ไม่อยากศึกษาอันนี้ผมกำลังว่าตัวนายนะครับ อยากสำเร็จแต่ไม่อยากศึกษาอยากนั่งนิ่งๆแต่ไม่อยากอ่านหนังสือ อยากจะบรรลุแต่ไม่หาข้อมูล นะครับอยากจะ พอเวลาติดสุขตรงนั้นแล้วก็นั่งเรื่อยๆไปแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจละสุขจนขี้เกียจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง อยากจะอยู่แบบสุขนั้นแต่สุขแบบไม่เข้าใจครับ อ่ารู้สึกไงตอนเนี้ย
อ่าขนลุกแล้วครับขนลุก
แต่คนลุกมันผ่านแล้วครับนะ
ครับอาจารย์แปลว่าตอนนี้ถ้าปฏิบัติจริงๆก็คือต้องศึกษา อ่าเกี่ยวกับหลักธรรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะที่ผมบอกเมื่อกี้
ครับ
สวัสดีค่ะนั่งหลับคอตกครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจแรงออกมาค่ะ นะครับไปดูหลักธรรมข้อนี้เลยฮะที่เล่าเมื่อกี้โพธิปักขธรรมสามสิบเจ็ดนะ
ครับครับขอบคุณครับ
เขาเขายอมรับแล้วถ้าขนลุกนะครับโอเคครับสวัสดีครับ คุณทุกท่านนะครับขอให้ได้สลัดนะครับซึ่งเป็นบาปเก่าได้ชำระสิ่งที่เคยผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ภายในไฟล์จิตที่ไกลกว่าจิตใต้สำนึก ผมได้พยายามส่ง WiFi ไปสู่ทุกคนตามคำขอตามคำอธิษฐานของทุกท่านแล้ว นะครับจึงเป็นจิตศาสตร์ภาวนาภาวนาในสิ่งที่ตัวเองทุกข์เพื่อให้มันสลายไป นะครับแล้วมันก็คลี่คลาย นะครับ การภาวนาจิต นะครับเป็นการขับเคลื่อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตเพื่อให้เราได้เกิดการต่อยอดความสำเร็จ นะครับ ทุกด้านนะครับตามความปรารถนานั้นนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ต้องลากันไปแล้วครับวันนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ